ว่าผมอยากจะแสดงงานเนี่ยเพื่อจะบอกเล่า เกี่ยวกับโรครูมาตอยด์ แต่ว่ามันมีชมรมที่ผมอยู่ชมรมเนี้ย เขาเป็นที่ปรึกษา ที่ให้กำลังใจแนะนำการรักษา
สวัสดีค่ะ Artshows By KURplus วันนี้เราก็อยู่กันที่ Old Town Gallery ค่ะ อยู่กันในงาน Watercolor with Light by ธนาคม เข็มเพ็ชรค่ะ และวันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปินเจ้าของนิทรรศการ Watercolor with Light คุณธนาคม เข็มเพ็ชรค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันกับเจ้าของนิทรรศการ Watercolor with Light คุณธนาคม เข็มเพ็ชรกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูขอเรียกว่าคุณอาเจี๊ยบแล้วกันนะคะ
ครับผม
หนูอยากให้อาเจี๊ยบเล่าถึงประวัติก่อนว่าก่อนที่จะมาทำงานทางด้านศิลปะเนี่ยเคย ผ่านอะไรมาบ้าง
ก่อนที่จะทำงานด้านศิลปะก็จริงๆอ่ะทำงานด้านศิลปะมาตั้งแต่เรียนจบนะครับ
ครับผม
ก็ทำงานศิลปะมาเรื่อยๆ ตอนนั้นผมเรียนปวชก็เรียนศิลปะผมเรียน Applied Art ที่อาชีวศึกษาธนบุรี
อ่า
ปวชแล้วก็ จบปวชก็มาทำงานก่อน ทำงานสักปีสองปี แล้วก็ กลับไปเรียน ไปศึกษาต่อที่ บ้านสมเด็จวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จตอนนั้นเป็นวิทยาลัยครูรุ่นสุดท้ายรุ่นหลังๆอ่ะที่เปลี่ยนมาเป็นราชภัฏแล้ว
อ่า
ตอนนั้นยังติดคำว่าวิทยาลัยครูอยู่ นะครับแล้ว ก็ทำงานศิลปะมา เรื่อย
ก็คือทำงานศิลปะนี่คือเป็นแนวไหนเหรอคะ
ตอนที่ทำแรกๆตอนเรียนปวชนะครับก็ทำงาน ก็เขียนรูปแหละแต่เราจะเน้นไปทางศิลปะประยุกต์อะครับมันเป็นก็ เกี่ยวกับออกแบบอะไรเงี้ยคือมันมี Apply Art กับ Fine Art ใช่ไหมถ้า Fine Art ก็จะเขียนรูปเนี่ยเขียนรูปปั้นอะไรเงี้ย
อ่า
ปั้น painting อะไรเงี้ย drawing แต่เราก็จะแบบ เราประยุกต์อะเรา Apply Art มันก็จะมี การเขียนแบบการดีไซน์อะไรเงี้ย product อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องมีการขีดเขียนขึ้นมาก่อน
พวกแบบ
มันต้องเรียนพื้นฐาน
เหมือนแบบเขียนแบบบ้านเหรอคะ
แบบบ้านยังตอนนั้นยังไม่เป็นแบบบ้านนะแบบบ้านต้องมีอีกระดับหนึ่งหรือตอนปวชเนี่ยก็คือ ก็ต้องเรียนพื้นฐานคนอะศิลปะ ก็เรียน drawing painting อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วพอ เราจะมาแยกอีกทีหนึ่งตอนอีกระดับหนึ่ง
อ่า
ครับผมก็ตอนจบก็ยังทำงานพวกสิ่งพิมพ์อยู่ งานสิ่งพิมพ์งานหนังสือ งานโฆษณาอะไรเงี้ย
ก็คือทำหนังสือด้วย
ทำหนังสือด้วยก็ตอนนั้นก็เป็นฝึกงานก็จบใหม่ก็ไปฝึกงานก็ไปทำหนังสือทำแบบ manual ตั้งแต่ปะ artwork ทำ artwork ทำอะไรพวกเนี้ย
ก็คือทำเกี่ยวกับศิลปะด้วย
ใช่แต่ตอนนั้นคอมพิวเตอร์ยังไม่เข้ามาเลย
ไม่จริงอ่ะ
แล้วก็ทำมือ ทำมือโบไม้แบบ
ก็
สนุกสนุก
คือแปะตัดแปะรูปภาพอะไรเงี้ยก็คือใช้มือหมดเลย
ใช่ใช่แล้วก็เขียนแบบ
โอ้
วาง layout อะไรทำงานหนังสือสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เขียนรูปประกอบภาพประกอบอะไรเงี้ย
เจ๋งอ่ะ อ่า
ก็จะเป็นอย่างนั้นคุณแบบว่าเป็นเด็กๆแล้วพอมาอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ เราก็ทำงานมาคือเราเรียนศิลปะมาไงตอนนี้คือเราจะหลากหลายมากเพราะว่ามันเป็นคณะเป็นแผนกไง
ค่ะ
คือเราไม่ได้เรียนแบบว่าวาดภาพ มาโดยตรงไงเราเรียนวาดพื้นฐานเรียนพื้นฐานทุกคนก็ต้องผ่านก็แบบ เป็นรูปเขียนรูป แล้วก็หยุดไปอ่ะแต่ว่าคือไม่ได้เขียนรูปนะ เหมือนแบบเหมือนเขียนอ่ะเราจะใช้ขีดเขียนอ่ะ
อ่า
แต่ไม่ใช่แบบว่าจับพู่กันมาเขียนรูปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เหมือนจับจริงจังเหรอคะ
ใช่ก็คือตอนเราเรียนทุกอย่างปั้นเราก็เรียนภาพพิมพ์เรียนจิตรกรรมเรียน painting drawing อะไรเงี้ยก็พื้นฐานก็ทำได้หมด
อ๋อก็คือเหมือนไปได้หลายทางเลยเพราะว่าเรียนมาหลายอย่างเลย
จริงๆมันก็เหมือนเป็ดนะ
อืม
<laughs> อยู่ที่ ว่าเราชอบทางไหนแล้วมันจริตมันตรงกับเราไง
อ๋อ
ณเวลานั้นด้วยนะ มันก็ต้องดูสถานการณ์เนี่ยที่มันพาเราไป
อืม แล้วทีนี้หนูอยากทราบหน่อยค่ะว่า จุดประสงค์ของการจัดงาน Water Color with Light นี่คือมันมาได้ยังไงคะ
มันมาก็คือจะเท้าความว่าผมเพิ่งมาเขียนสีน้ำเนี่ย ประมาณ5 ปีมั้ง 4-5 ปี แล้วผมก็เขียน จากเรียนจบมานะ
ค่ะ
แล้วก็ประมาณ30 ปีทิ้งไปเลยอ่ะ ไม่ได้แบบไม่ได้เขียนรูปไม่ได้เขียนสีน้ำเลยอ่ะ แต่ก็มีเขียนขีดเขียนปากกามีออกแบบครับผมทำ interior ด้วยแต่ก่
ค่ะ
อนที่จะมา เขียนรูปเนี่ยสีน้ำแล้วได้สัมผัสสีน้ำนี่ ตอนเรียนอ่ะเรียนครั้งแรกเทอมแรก30 ปีที่แล้วอ่ะ30 กว่าปีที่แล้ว
นานมาก
แล้วก็เรียนเทอมเดียว แล้วก็ไม่ได้จับอีกเลยแล้วมาช่วงตอนโตตอนทำงานก็ได้จับสีหมึกอะไรนิดหน่อยแต่ว่าสีน้ำก็ไม่ตั้งแต่เรียนมาก็เรียนแค่เทอมเดียวประมาณ ไม่เกิน10 ครั้ง แล้วก็ ทิ้งไปเลย คือเราไม่มีโอกาสที่จะมาตรงนั้นมากกว่าแต่จริงๆชอบ
ก็คือเหมือนชอบสีน้ำ
ครับ
ก็เลยหันมาวาดสีน้ำเลย
ใช่เคยตั้งชื่อ บุคคลคนหนึ่งอ่ะ มนุษย์คนหนึ่งอ่ะตั้งชื่อเป็นลูกหลานนะตั้งชื่อเขาชื่อเด็กชายสีน้ำ
ค่ะ พี่น่ารักมาก
เมื่อ20 กว่าปีแล้ว แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำงานสีน้ำนะแต่แบบมีความรู้สึกที่ตั้งชื่ออะไรมันดีวะอะไรเงี้ย ชื่อจริงๆมันเป็นชื่อลูกชาย
ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นคนชอบวาดสีน้ำก็เลยทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมา
ใช่ครับก็เขียนมาเรื่อยอ่ะ กลับมาเขียนรูปใหม่ๆเมื่อ 4-5 ปีเนี่ยก็ยังไม่ได้เขียนสีน้ำนะ ก็มาจับดินสอ ก็จะเป็นเขียนรูป drawing อะไรเงี้ยเขียน portrait เขียนอะไรแบบเหมือนแบบว่า จริงๆแล้วอ่ะ ผมเขียนรูปตั้งแต่ ในหลวงรัชกาลที่9
อ๋อ
ท่านสวรรคต
ค่ะ
พูดแล้ว ผมไม่นี่มากเลยผมมาเขียนรูปได้เพราะในหลวงร.9เลย วันที่13มั้ง
อ่า
แล้วได้ข่าว มันผมไอ้สะเทือนใจมากเลยผมไม่รู้จะทำอะไร พออีกวันเช้ามา ผมเดินออกจากบ้านอ่ะ
ค่ะ
แล้วไปเจอ ไปเหยียบ ดินสออีแท่งดินสอเขียนรูปอ่ะ
อ๋อ
มีอีสีฟ้าแบบ ครึ่งแท่งอ่ะแบบเละๆเหยียบมันแบบมันตกอยู่อ่ะ แล้วมีสภาพแบบว่าเยินมากเลยเหมือนโดนเหยียบอ่ะ
อ่า
ผมก็เก็บขึ้นมา แล้วก็ เก็บขึ้นมาแล้วก็ตอนนั้นก็ เฮ้ยทำไงดีวะเขียนรูปเขียนรูปคือเราเคยเขียนตอนเรียนอ่ะ เราเคยดรออิ่งใช่ไหม แล้วก็ไม่มีกระดาษมันเผอิญมันก็เผอิญอีกมีกระดาษอยู่ที่บ้านแบบเป็นเศษกระดาษอ่ะ เศษกระดาษที่แบบว่าใช้แล้วอ่ะเราก็ตัดครึ่งแผ่นใหญ่ตัดครึ่งแล้วมันก็แบบดำๆแบบมันนานแล้วเก่าแล้วอะ เราก็ได้ดินสอได้กระดาษแล้วก็เขียนแล้วผมก็เขียนรูปมาตลอดตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็มาจับสีน้ำนี่ก็ประมาณจริงๆจังก็ประมาณ3 ปี ที่ผ่านมา
แล้ว ทีนี้หนูไป อ่านในโพสต์มาเห็นอาบอกว่า
อือฮึ
รายได้ส่วนหนึ่งจากการขายรูปในงานนี้จะถูกนำไปบริจาคให้ชมรมผู้ป่วยรูมาตอยด์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่นี่ ก็คือ อย่างนี้ รายได้ส่วนหนึ่งก็คือจริงๆแล้วผมป่วยไง ผมป่วยเป็นโรครูมาตอยด์
อ๋อ ค่ะ
แล้วคราวนี้แบบ คือเราเข้าใจอะว่า คนอื่นไม่เข้าใจ <laughs> ก็เลยแบบอยากจะให้ แบบให้รู้อ่ะให้ทุกคนรู้อ่ะว่า เฮ้ยคนที่เขาป่วยโรคนี้มันทรมานมากนะ มันแบบมันทรมานมากบอกใครก็ ไม่มีใครรู้อ่ะรู้แต่ว่า คุณไม่สบายนะคุณเป็นรูมาตอยด์แต่ว่าเป็นแล้วมันยังไงอ่ะอะไรเงี้ย พอดีเราก็ป่วยอยู่ได้ 2-3 ปีแล้วอันนี้เข้าปีที่3นะตอนที่เขียนรูปยังไม่รู้ว่าป่วยนะแต่เราเพิ่งมาเจอโรคอ่ะแล้วรักษามาได้เข้าปีที่3แล้วเข้า2 ปีละ2
อ่า
ปีกว่านี่เข้าปีที่3ก็อยากจะ คือแล้วเราทำงานไม่ได้อ่ะ เราป่วยเป็นรูมาตอยด์เนี่ย
ด้วยความที่เราเป็นโรคอะเนาะ
ใช่มัน
ทำงานลำบาก
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันจะนอนเดี๋ยวมันปวดเช้าปวดเย็นตื่นนอน ตื่นปวดนอนปวดหลับปวดอะไรเงี้ยแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยแต่ครั้นี้เรา ด้วยความที่เราเขียนรูปอะนะเราทำอะไรไม่ได้อะเรา บ้านเราอะมันก็มีของเนี้ย เราอยากจะเขียนรูปที่เราเขียนมาที่เราสะสมมาอะไรเงี้ย ที่ไปแสดงที่นู่นที่นี่ มันเหมือนว่าเอ้ยเราจะไม่ค่อยได้ไปสัมผัสอีกแล้วนะเพราะมันช้าอ่ะ เราเมคงานออกมาแต่ละชิ้น นานมากทรมานมากช่วงนี้ก็เลย พอดีผมได้ ผมก็มา เรารักษาเสร็จแล้วใช่ไหมเรารักษาแล้วก็ดีขึ้น ก็เราพอที่จะ ทำงานได้พอที่จะออกสังคมได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็อยู่ในวงการเนี้ย ก็คุยกับเพื่อนไง คุยกับเพื่อนเพื่อนพี่ๆอาจารย์ ทั้งหลายอ่ะ ว่าผมอยากจะแสดงงานเนี่ยเพื่อจะบอกเล่า เกี่ยวกับโรครูมาตอยด์ แต่ว่ามันมีชมรมที่ผมอยู่ชมรมเนี้ย เขาเป็นที่ปรึกษา ที่ให้กำลังใจแนะนำการรักษา บอกอะไรเงี้ยคือเขาเข้าใจกันอ่ะ
ค่ะ
เพราะโรคนี้มันเป็นโรคที่รักษาไม่หาย แล้วมันก็ต้องกินยาตลอดชีวิต
อืม
แล้วมันก็ น้อยคนมากมันไม่ใช่โรคติดต่อ แล้วมันก็ไม่เชิงกรรมพันธุ์เนี่ยคือทางการแพทย์ยังระบุไม่ได้ว่ามันสาเหตุมาจากอะไร นะครับมันเป็นภูมิ คุ้มกัน เพี้ยนนะครับ อย่างที่วันที่เปิดงาน
อ่า
ที่ นายกสมาคม เขามาเล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับที่มาที่ไป
ก็คือเหมือนเป็นโรคแบบปวดข้อเหรอคะ
ใช่ครับมันเป็นปวดข้อปวด มันบอกถูกว่ามัน
ปวด เหมือนแบบเหมือนข้ออักเสบด้วยไหม
ใช่ครับ
ประมาณนั้นอ่า
เหมือนเกาแต่ไม่ใช่เกานะเกากับคนละอย่าง คนละอย่างกันเลยแต่ว่า ความทรมานความ อะไรเนี้ยของโรคการดำเนินของโรคมันก็ มันซับซ้อนอ่ะ ผมไม่หายมันจะสลับกันปวดสลับปวดตลอดเวลาแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าต้องปวดตอนไหน และกินยาแก้ปวดมันก็ไม่หายไง มันต้องแบบว่า กินยากดภูมิไว้ต้องแบบต้องรักษานานมากบางคนเขาเป็นตลอดชีวิตนะครับ
อ๋อ
ประธานชมรมอ่ะเขาก็เป็นมา30 ปีแล้ว
นานมาก แล้วคือ
แล้วเราต้องอยู่กับมันให้ได้ไง
เหมือน หนูได้ยินเขาบอกว่าโรคนี้ก็คือ เหมือนต้องห้ามเครียดด้วยแล้วก็
ใช่ แล้วเครียดแล้วไปเลยสุดเลยปุ๊บแล้วอาการกำเริบทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ปุ๊บ อาการร่วงเลย
ใช่ใช่ เครียดวันนี้นะเย็นนี้กลับไปนอนแบบพรุ่งนี้แบบมาเลย ผื่นขึ้นแล้วก็มันมีปัญหากับระบบภายในหลายๆส่วน ซีเรียสอ่ะ <laughs> ไม่ดราม่าได้ไหมเปลี่ยนเรื่องอันนี้เล่าสู่กันฟังก็มันคือที่มาไง
อ่า
คือจริงๆแล้วไปศึกษาได้ว่าโรครูมาตอยด์ คืออะไรอะไรเงี้ยจากในเน็ตนะครับ ผมก็เกริ่นแบบแค่ที่มาที่ไปเฉย
อ่า ก็คือทีนี้หนู อยากให้ อาเจี๊ยบเนี่ยช่วยบอกในทัศนคติในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตหน่อย
การใช้ชีวิต
เพราะปกติแล้วมองชีวิตยังไง
มองชีวิตที่เหลืออยู่ครับตอนนี้ <laughs> เพราะว่าคือผมป่วยอ่ะผมก็ต้องอยู่กับความเจ็บปวดใช่ไหม
ค่ะ
มันอยู่กับเราอันเนี้ยผมอ่ะใช้ศิลปะมาบำบัด
อืม
ผมถึงอยู่ได้อ่ะผมเพิ่งลุกขึ้นมาได้จริงๆถ้าบางคนเป็นนี่แบบว่าหนักๆนี่ติดเตียงนะครับ ผมต้องแบบต้องลุกขึ้นมาต้องทำอะไรอ่ะคือมันทำอะไรไม่ได้นะ
อืม
เราก็ใช้ศิลปะนี่แหละ
นั่นก็เหมือนกับว่าใช้ศิลปะบำบัดโรคเพราะว่าอาเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำงานศิลปะแล้วอามีความสุข
มาเยียวยา ใช่ครับ ถูกต้องมันไม่เครียดไงมันทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อ
ก็เลยเอาเข้ามาบำบัด
ต้องสู้กับมันนะเพื่อที่จะมาเขียนรูปให้ได้เพื่อจะมาแบบ มานำเสนอความงามอะไรกับ ความสุขอะไรให้กับผู้คนที่มองเนี่ยเหมือนให้เหมือนเราอ่ะให้เหมือนเรารู้สึกอ่ะแล้วคนธรรมดาไม่เป็นไรนะเขาจะยิ่งพิเศษอ่ะ คือถ้าคนไม่สบายเนี่ยเพื่อนผมหลายคนที่ป่วยอ่ะแล้วก็ใช้ศิลปะบำบัดอ่ะ ช่วยได้จริงๆ ผมเขียนแล้วผมมีความสุข
ถ้าเกิดว่าได้ทำอะไรที่มันมีความสุขมันก็อยู่ได้ยาวนะหนูว่า
ใช่ แล้วเรารักด้วยไง เรารักด้วย มันก็คือตัวเราเนี่ยแหละ
มันก็คือทำแล้วก็ไม่เครียดเลย มีความสุขมาเลยถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชมทางรายการอาร์ตโชว์เนี่ยเขาสนใจผลงานหรือว่าอยากจะสนับสนุนจ้างวาดภาพคุณอาเจี๊ยบเนี่ย สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ติดต่อได้ทาง ช่องทาง Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าธนาคมเข็มเพชรภาษาไทยนะครับผมหรือ สแกน QR Code นะครับ
แล้วอันนี้คือคิดราคาภาพวาดยังไงบ้าง
ถ้าผ่านติดต่อผ่านมาทางรายการนะครับผม Art Show เราก็จะคิดราคาพิเศษให้ครับผม
อุ้ย
ต้องผ่านมาทาง Art Show นะครับผม
ก็คือต้องผ่านรายการอาร์ตโชว์แล้วนะคะค่ะสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่สนใจอยากจะสนับสนุนผลงานของคุณอาเจี๊ยบธนาคมเข็มเพชรหรือว่าอยากจะจ้างคุณอาเจี๊ยบวาดรูปนะคะก็สามารถติดต่อคุณอาเจี๊ยบได้ทางช่องทางข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้เลย ที่เราก็ได้เนื้อหาสาระแล้วก็ข้อคิดในการใช้ชีวิตประจำวันมากมายจากคุณธนาคมเข็มเพชรนะคะด้วยความที่ว่าเขาเป็นโรคแล้วก็ยังจะต้องมาวาดรูปเขาใช้งานศิลปะเป็นการบำบัดโรคนะคะเป็นเหมือนดั่งสุภาษิตที่ว่าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะและช่วงต่อไปนะคะเราจะมาดูการสาธิตว่าการวาดภาพของคุณธนาคมเข็มเพชรในช่วง Art Show by ธนาคมเข็มเพชรค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ช่วงนี้เราจะเห็นเยอะนะครับช่วงนี้เป็นหน้าร้อนดอกมันจะบานช่วงหน้าร้อนนะครับ
ครับ อ๋อใช่
แล้วก็มันก็เป็น ดอกที่มันสวยงามเวลา เราเห็นนะครับมันโดนแสงอ่ะ
ก็เหมือนดอกซากุระของญี่ปุ่นแหละว่าสวยกว่าด้วย
ใช่ใช่แต่เราได้โทนสีแบบ สดใสสว่างนะมันเป็นสีกะสีโทนเย็นอ่ะ
อืม รูปได้มาจากไหนเหรอฮะ
อ๋อนี่ผมไปเดินทางไป ทั่วครับเวลาเราไปทำงานเงี้ยเจอที่ไหน
อ๋อ
นี่รู้สึกผมจะไปถ่ายที่อีสานนะนี่โคราชหรือยังไงนะ ตอนนั้นไปเวิร์กช็อปที่โคราช
ครับ
แล้วเห็นสวยที่กำลังแบบกำลังบานเลย ในช่วงเดือนเมษาเดือนมีนาเนี่ยครับ
อืม
อีสานจะเยอะครับอีสานจะ กำลังบานเลยถ้าไปช่วงนี้นะครับ เห็นดอกคูณเต็มสองข้างทาง
อันนี้คือฉีดน้ำไว้ให้มันชุ่มเหรอคะ
ใช่ครับให้มันเปียกครับเราจะเขียนแบบ wet on wet คัดให้มันแยกออกมา ให้มันมิติ ช่องเล็กช่องน้อย เสร็จแล้วครับผม
โอ้ สวยอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นภาพดอกคูณใช่ไหมครับ
ครับผมดอกราชพฤกษ์
อ๋อ ดอกคูณ
ดอกคูณนี่แหละ ดอกคูณเสียง
เรียกภาษาถิ่นเลย ค่ะสำหรับรายการ Artshows By KURplus EP หน้า เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับศิลปินคนไหน ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Artshows By KURplus วันนี้เราก็อยู่กันที่ประปาแม่สีค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นการประปาเก่าที่ไม่ได้มีการใช้กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Old Town Gallery กันค่ะ เราจะพาทุกคนไปร่วมพูดคุยทำความรู้จักกับคุณศิลปินธงชัยรัตนาวีรพัฒน์กันนะคะ
คือความคิดในการทำงานศิลปะเนี่ยผมว่าเราต้องฝึกฝนนะครับเราต้องทำงานต่อเนื่อง สม่ำเสมอนะครับการทำงานเนี่ยบางทีเราต้องเหมือนทดลองแล้วก็ฝึกฝน
ก็คือลองไปเรื่อยๆ
ใช่ครับทดลองแล้วฝึกฝนไปเรื่อยๆให้ชำนาญนะครับ ประปาแม้นสี
โอ
ก็ข้อมอบให้ทางรายการอาร์ตโชว์ไว้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ปาดสวยมาก